พระคาถาถอนโบสถ์ถอนเสมา สมุหะเนยะ สมุหะนะติ สมุหะขะโต สีมาขตัง พุทธเสมายัง สมุหนิตโพ เอวังเอหิ นะเคลื่อน โมถอน พุทธคอน ทาเคลื่อน ยะเลื่อน หลุด หาย หาย สมุหติ สมุหตา สมุหนายะ สังโฆอิมัง เอสายติ เสมายติ ตังสีมัง สมุหขตา ตังสีมัง สมุหคติ อุโปสัทธังวิเนยะ สมุหติ สมุหตา สมุหนายะ สังโฆอิมัง เอสายติ เสมายติ อิติปิโสภควา เวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ นะขับ โมไล่ พุทธังขับ ธัมมังขับ สังฆังขับ พุทธอิติ สมุหนติ สมุหนตา สมุหเสมา สมุหเนยยะ สมุหขโต ปัทวี เตโช วาโย อาโป ธาตุ สวาหะ สวาหาย สมุหเนยยะ สมุหนติ สมุหขโต สีมาขตัง พุทธเสมายัง สมุหนิตโพ เอวังเอหิ นะเคลื่อน โมถอน พุทธคอน ทาเคลื่อน ยะเลื่อน หลุด หาย หาย สมุหติ สมุหตา สมุหนายะ สังโฆอิมัง เอสายติ เสมายติ ตังสีมัง สมุหขตา ตังสีมัง สมุหคติ อุโปสัทธังวิเนยยะ สมุหติ สมุหตา สมุหนายะ สังโฆอิมัง เอสายติ เสมายติ อิติปิโสภควา เวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ นะขับ โมไล่ พุทธังขับ ธัมมังขับ สังฆังขับ พุทธอิติ สมุหนติ สมุหนตา สมุหเสมา สมุหเนยยะ สมุหขโต ปัทวี เตโช วาโย อาโป ธาตุ สวาหะ สวาหาย สมุหะเนยะ สมุหะนะติ สมุหะขะโต สีมาขตัง พุทธเสมายัง สมุหนิตโพ เอวังเอหิ นะเคลื่อน โมถอน พุทคอน ทาเคลื่อน ยะเลื่อน หลุด หาย หาย สมุหติ สมุหตา สมุหนายะ สังโฆอิมัง เอสายติ เสมายติ ตังสีมัง สมุหขตา ตังสีมัง สมุหคติ อุโปสัทธังวิเนยะ สมุหติ สมุหตา สมุหนายะ สังโฆอิมัง เอสายติ เสมายติ อิติปิโสภควา เวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ นะขับ โมไล่ พุทธังขับ ธัมมังขับ สังฆังขับ พุทธอิติ สมุหนติ สมุหนตา สมุหเสมา สมุหเนยะ สมุหขโต ปัทวี เตโช วาโย อาโป ธาตุ สวาหะ สวาหาย สมุหเนยะ สมุหนติ สมุหขโต สีมาขตัง พุทธเสมายัง สมุหนิตโพ เอวังเอหิ นะเคลื่อน โมถอน พุทคอน ทาเคลื่อน ยะเลื่อน หลุด หาย หาย สมุหติ สมุหตา สมุหนายะ สังโฆอิมัง เอสายติ เสมายติ ตังสีมัง สมุหขตา ตังสีมัง สมุหคติ อุโปสัทธังวิเนยะ สมุหติ สมุหตา สมุหนายะ สังโฆอิมัง เอสายติ เสมายติ อิติปิโสภควา เวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ นะขับ โมไล่ พุทธังขับ ธัมมังขับ สังฆังขับ พุทธอิติ สมุหนติ สมุหนตา สมุหเสมา สมุหเนยะ สมุหขโต ปัทวี เตโช วาโย อาโป ธาตุ สวาหะ สวาหาย สมุหะเนยะ สมุหะนะติ สมุหะขะโต สีมาขตัง พุทธเสมายัง สมุหนิตโพ เอวังเอหิ นะเคลื่อน โมถอน พุทคอน ทาเคลื่อน ยะเลื่อน หลุด หาย หาย สมุหติ สมุหตา สมุหนายะ สังโฆอิมัง เอสายติ เสมายติ ตังสีมัง สมุหขตา ตังสีมัง สมุหคติ อุโปสัทธังวิเนยะ สมุหติ สมุหตา สมุหนายะ สังโฆอิมัง เอสายติ เสมายติ อิติปิโสภควา เวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ นะขับ โมไล่ พุทธังขับ ธัมมังขับ สังฆังขับ พุทธอิติ สมุหนติ สมุหนตา สมุหเสมา สมุหเนยะ สมุหขโต ปัทวี เตโช วาโย อาโป ธาตุ สวาหะ สวาหาย สมุหเนยะ สมุหนติ สมุหขโต สีมาขตัง พุทธเสมายัง สมุหนิตโพ เอวังเอหิ นะเคลื่อน โมถอน พุทคอน ทาเคลื่อน ยะเลื่อน หลุด หาย หาย สมุหติ สมุหตา สมุหนายะ สังโฆอิมัง เอสายติ เสมายติ ตังสีมัง สมุหขตา ตังสีมัง สมุหคติ อุโปสัทธังวิเนยะ สมุหติ สมุหตา สมุหนายะ สังโฆอิมัง เอสายติ เสมายติ อิติปิโสภควา เวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ นะขับ โมไล่ พุทธังขับ ธัมมังขับ สังฆังขับ พุทธอิติ สมุหนติ สมุหนตา สมุหเสมา สมุหเนยะ สมุหขโต ปัทวี เตโช วาโย อาโป ธาตุ สวาหะ สวาหาย สมุหะเนยยะ สมุหะนะติ สมุหะขะโต สีมาขตัง พุทธเสมายัง สมุหนิตโพ เอวังเอหิ นะเคลื่อน โมถอน พุทคอน ทาเคลื่อน ยะเลื่อน หลุด หาย หาย สมุหติ สมุหตา สมุหนายะ สังโฆอิมัง เอสายติ เสมายติ ตังสีมัง สมุหขตา ตังสีมัง สมุหคติ อุโปสัทธังวิเนยยะ สมุหติ สมุหตา สมุหนายะ สังโฆอิมัง เอสายติ เสมายติ อิติปิโสภควา เวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ นะขับ โมไล่ พุทธังขับ ธัมมังขับ สังฆังขับ พุทธอิติ สมุหนติ สมุหนตา สมุหเสมา สมุหเนยยะ สมุหขโต ปัทวี เตโช วาโย อาโป ธาตุ สวาหะ สวาหาย สมุหเนยยะ สมุหนติ สมุหขโต สีมาขตัง พุทธเสมายัง สมุหนิตโพ เอวังเอหิ นะเคลื่อน โมถอน พุทคอน ทาเคลื่อน ยะเลื่อน หลุด หาย หาย สมุหติ สมุหตา สมุหนายะ สังโฆอิมัง เอสายติ เสมายติ ตังสีมัง สมุหขตา ตังสีมัง สมุหคติ อุโปสัทธังวิเนยยะ สมุหติ สมุหตา สมุหนายะ สังโฆอิมัง เอสายติ เสมายติ อิติปิโสภควา เวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ นะขับ โมไล่ พุทธังขับ ธัมมังขับ สังฆังขับ พุทธอิติ สมุหนติ สมุหนตา สมุหเสมา สมุหเนยยะ สมุหขโต ปัทวี เตโช วาโย อาโป ธาตุ สวาหะ สวาหาย สมุหะเนยยะ สมุหะนะติ สมุหะขะโต สีมาขตัง พุทธเสมายัง สมุหนิตโพ เอวังเอหิ นะเคลื่อน โมถอน พุทธคอน ทาเคลื่อน ยะเลื่อน หลุด หาย หาย สมุหติ สมุหตา สมุหนายะ สังโฆอิมัง เอสายติ เสมายติ ตังสีมัง สมุหขตา ตังสีมัง สมุหคติ อุโปสัทธังวิเนยยะ สมุหติ สมุหตา สมุหนายะ สังโฆอิมัง เอสายติ เสมายติ อิติปิโสภควา เวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ นะขับ โมไล่ พุทธังขับ ธัมมังขับ สังฆังขับ พุทธอิติ สมุหนติ สมุหนตา สมุหเสมา สมุหเนยยะ สมุหขโต ปัทวี เตโช วาโย อาโป ธาตุ สวาหะ สวาหาย